ข่าวต่อไปเนี่ยเลือกมาเพราะว่า เอ่อ รำลึกความหลังว่าตอนไปจัดรายการกับยศไอ้ยู
อืม
ซี อ่ะ
อ๋อพี่เล่าเรื่องแบบ
ปีก่อนนู้นใช่ไหม
เออเออ
ใช่ครับ
พี่อะไปเล่าเรื่อง เอ่อ ไปธีมของตอนนั้นคือเป็น บิ๊กฟุต
อืม
ธีมตอนนั้นมันเป็นไอ้นี่ MythBusters เรื่อง
เออ
อืม
ที่มันเกิดขึ้นแล้วมันแล้วมัน
เออใช่ใช่ใช่
เบ้อ
เบ้อ
ใช่
ก็เลย ก็เลยเอาเรื่อง บิ๊กฟุต ไปเล่าว่า
อืม
บิ๊กฟุต ที่มัน ที่มันเป็นตัวที่น่าจะมีในอยู่ในชีวิตจริงอ่ะในโลกจริงๆ
ครับ
มัน มันเป็นตัวอะไรได้บ้าง
อืม
ตอนนั้นก็ยกตัวใหญ่ตัวนี้แหละ เขาเรียกว่า
อืม
Gigantopithecus
อ่าฮะ
อา
มันคือ
จำชื่อได้เนาะ สุดยอด
เอ้ย มันก็จำไม่ยากอะบัน ไจแกนโตอ่ะ ใจแอ
อืม
ใจแกน
น ใจน้องใจแอน
อืมอืม
ใจแกนโตพิกเคนทัสอะไรสักอย่าง
เออ
Pithecus
อะไร
ใจ
พิเออ
ปิกาจู
ไจแกนโตพิเทคัส
อืม
อะไรนะปิกาจูไม่เกี่ยว
มัน
<chuckles>
<chuckles>
มัน มันคือเอฟที่ตัวใหญ่สุดตั้งแต่เคยมีเอฟมาบนโลกเรา
อ
ครับ
อา
า
คือเอากอริลลาไปวางข้างมันเนี่ย กอริลลาดูเหมือนเด็กน้อย
เหมือนแบบเป็นเบบี
อืม
อืม
เพิ่งเกิด
เออ
อืม
อืม
แต่ว่าเขาบอกว่ามันเป็นญาติใกล้มาทางอุรังอุตังมากกว่านะ
อืมมันมีขน
อืม
อืม
เยอะ
ก็คือ เออ อันนี้ คือเราไม่เจอฟอสซิลขนมันนะนะแต่ว่า
อ๋อแต่ว่ามันก็คือจินตนาการ
จินตนาการใช่ไหม?
ไหนๆก็ ไหนๆมันก็มีมาทาง มันมาทางสายอุรังอุตังแล้วเราก็จินตนาการว่ามันเหมือนอุรังอุตังยักษ์
เหมือน Chewbacca มากกว่าเลยอะ
อ๋อเลยเติมขนเข้าไป
เออ เหมือนชูเบก้าอ่ะ
ชิวบาก้าอืม
อืม
เออ แล้วก็เขาบอกว่าสูงประมาณสามเมตร
โอ้โห
โอ้โฮ สูงมาก
เออ สูงสามเมตรหนักประมาณสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยกิโลนี่คือสันนิษฐานเอา
โอ้โ
อ่า
อ่าฮะแต่มันสูญพันธุ์ไปแล้วนะ
ฮ อืม
อืม
คือมันเคยมียุครุ่งเรืองของมันน่ะ เมื่อประมาณสัก สองสาม ล้านปีก่อนอะไรเงี้ย อยู่ อยู่แถวไหนรู้ไหม
แถวไหนครับ
เออ อยู่
บางนา
เอเชียไม่ใช่อันนั้นบ้านผม
อ๋อ <chuckles>
โอ้โฮ
เอ้า เดาบางนาก็ไม่ไกลนะโจ้เพราะว่าขึ้นไปอีกนิดนึงก็เป็นจีนตอนใต้แล้ว
ครับ
โอ้โห
นิดเดียวเนาะคือนิดเดียวเอง
เออจริงด้วย
นิดเดียวเอง
นิดเดียวเองประมาณเจ็ดร้อย
เออ
กิโล
เออ <chuckles>
ไม่เป็นไร
เขาบอก เขาบอกว่าเมื่อก่อนมันเพ่นพ่านอยู่แถวนี้แหละจีนตอนใต้
ครับ
เวียดนาม อาจจะลงมาภาคเหนือของไทยนิดหน่อยด้วยซ้ำไป
อืม
อืมอืม
อืม
อาจารย์ด้อมที่เคยมาออกรายการเราจำไม่ได้ว่าเคยเจอฟอสซิลไอ้ตัวนี้เปล่าแต่เขาบอกว่ามันอาจจะลงมาถึงไทยได้นะเมื่อก่อนอ่ะ
อ๋อเหรอ โอ้อาจจะเป็นบรรพบุรุษเราก็ได้
เออ ใช่ ก็นั่นคือยุค สองสาม ล้านปีก่อนใช่ไหม
อืม
ครับ
อืม
แล้วตั้งแต่ ตั้งแต่ประมาณ สามแสน ปีก่อนเป็นต้นมา คือพวกนี้หายไปแล้ว
อืม
มันคือยุคเดียวกันกับเจ้าไอ้เกล็ด
เออ
อ ไอ้ปลาหนังเก่านั่นน่ะเหรอ เอ๊ย
เดี๋ยวก่อน
สัตว์เลื้อยคลานหนังเก่า
ไอ้หนังเก่าเนี่ยมันคือเป็นหลัก
สามร้อยล้าน
สามร้อยล้านปี
อ๋อ อันนี้คือ
อันนี้คือหลัก สอง สองสามล้านปี
สองสามล้านปีมาจนถึงสามแสนปี
อ๋อ อืม
อ่า นี่นี่
อืมอืม
เฮ้ย ตั้งใจฟัง
น้องยศนี่อย่าไปบูลลี่เขานะ
อ่า
อ้าว ยังไม่ได้บุลลีอะไรเลย
อา
<chuckles>
ไม่มีใครเลยพี่
มีแต่หมีเนี่ยแหละ
<laughs>
คนชอบคิดว่าอะไรว่าใส่หมวกหอย หอยแครงมามันไม่น่าจะ
เออมือเสือมามือเสือ
ฟังรู้เรื่องหรอก
ไม่ใช่
อืม
เงี้ย
ใช่ใช่ใช่
อะ
จริงๆเขาฟังได้จำได้มากกว่าอาบันอีกนะ
โอ้แน่นอน
ยังไม่มี
อา
แน่นอน
ใครพูดอะไรเลยนะ
เออ
<chuckles>
พี่นั่นแหละบุลลี
พี่ปกป้องผมจนผมรู้สึกผิดแล้วเนี่ย
เออ เออ
อ่ะโอเค ให้อาบันถามดิอาบันอยากรู้อะไรเกี่ยวกับน้องใจแกนโต
เขา
ก็หมี
อีกบ้าง
ชื่ออะไร
เขียนว่า เอปยักษ์สูญพันธุ์เพราะ
คือข่าวล่าสุดอะเขาวิจัยพยายามจะเจาะลึกรายละเอียดว่าทำไมมันถึงหายไป
อ๋อว่ายตัวนี้สูญพันธุ์เพราะอะไรเหรอ
อืม
อืม
อ๋อ
เออ แล้วก็คือเขาไปเอ่อทำการวัดอายุหลักฐานต่างๆอะนะ เอ่อ อย่างละเอียดยิบที่สุดเท่าที่จะยิบได้เลย ได้ค่าอายุออกมาว่ามันสูญพันธุ์เนี่ยอยู่ช่วงระหว่างประมาณ สองแสนเก้าหมื่น ปีถึง สองแสนหนึ่งหมื่น ปีช่วงคือช่วงนั้นน่ะช่วงหลายหมื่นปีนั้นคือช่วงเป็นช่วงที่มันค่อยๆล้มหายตายจากไปเรื่อยๆ
อา
อืม
ไทม์ไลน์นี่ถือว่าเป๊ะมากคือใช้เทคนิคประกอบกัน หกเจ็ด อย่าง
อือฮึ
อา
ในการแบบหาว่าเฮ้ยทุกทุกอันออกมาตรงกันหมดเลยคืออยู่ในช่วงนี้
ครับ
นะฮะ
อืม
ทีนี้เขาก็แบบว่าเราจะสืบยังไงดีว่าจะให้รู้ว่าทำไมมันถึงสูญพันธุ์
อืม อืมๆๆ
อืม
เขาก็ไปดูพวกเอ่อ record ของละอองเกสร
อะฮะ
ในในยุคเดียวกันนั้นน่ะแล้วก็ยุคก่อนหน้านั้นด้วยละอองเกสรที่มันกลายเป็นฟอสซิลอ่ะทับถมเป็นชั้นๆอย่างเงี้ยมันจะบอกได้ว่าช่วงนั้นน่ะสิ่งแวดล้อมเป็นยังไง
โอ้โฮ
อื
<chuckles>
ม
เออนักสืบนะฮะ
อ๋อ
นักสืบจัด
นักสืบแล้วก็เขาก็เจอว่าเอ้ยถ้าเกิดย้อนกลับไปสักหกเจ็ดล้านปีก่อนอ่ะ
ๆอา
เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ขอโทษขอโทษเบลอแล้วไม่ใช่หก
สองสามล้าน ปีก่อน
สองสามล้านปีก่อน
อืม
ยุคนั้นน่ะไอ้แถวที่ไจแกนโตอยู่เนี่ยเป็นป่าทึบเลย
อือฮึ
อืม
เต็มไปด้วยหลักฐานว่าเคยเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์
อืม
อือฮึ
อืม
อ่านะแต่ว่าพอมันค่อยๆมาถึงช่วงที่มันใกล้สูญพันธุ์อ่ะ
อืม
สิ่งแวดล้อมมันค่อยๆแห้งขึ้นื
อ ม
แห้งขึ้นแล้วก็กลายเป็นทุ่งหญ้าเป็นอะไรเป็นโล่งๆอย่างเงี้ยขึ้นเรื่อยๆเออเขาก็สันนิษฐานว่าเฮ้ยตอนที่ไจแกนโตเคยอยู่ป่า
อาๆ อืม
มันน่ะชอบกินผลไม้
อืม
อ่าฮะแต่พอมันกลายเป็นทุ่งหญ้าอย่างเงี้ยสมมติยศจะไปหาเอ่อลูก
หม่าล่ากินก็ไม่มี อะไรงี้
หมาล่าเนี่ยมันไม่มีอยู่แล้วล่ะ
<laughs> ผลไม้มันก็หายไป
เมื่อก่อนเมื่อก่อนชอบกินชมพู่
เออๆ
ชอบกินลำไยชอบกินมะละมุดมะพร้าวส้มโอแตงโม
อืม
อืม
โหหิ้วอะไรเนี่ยนะ
เออ
ครับ
มันไม่มีให้กินแล้วไง
เออ
อืม
แล้วพอไปดูหลักฐานที่ที่เอ่อรอยสึกของเขี้ยวของฟันมันน่ะเขาก็เลยเจอว่าในยุคหลังๆที่อดอยากปากแห้งเนี่ยไอ้พวกใจแกนโตนี่ต้องไปกินเปลือกไม้
อือฮึ โอ
โอ
โอ๊ยน่า
๊
้ย
ต้องไปหยิบกิ่งไม้
ยเศร้า
สงสาร
ตามพื้นมาแทะ
โอ้โฮ
คือเป็นเป็นอาหารที่แบบว่ามันไม่มีอย่างอื่นจะกิน
อืม
ไม่มีสีสันน่ะ
แล้วอะ ไม่มี
อืม
อืม
สีสันไม่มีรสชาติ
อืมติดหวานมาทั้งชีวิตอะ
ติด <laughs>
อืม <chuckles>
ไม่มี
คนไทยเหรอ?
น่าสงสารจริงเว้ย
<chuckles>
อืม
อา
ไม่มีเอ่อไม่มีคุณค่าทางอาหารมากนัก
อ
อา
แล้วต้องกินแล้วเคี้ยวแบบมันเคี้ยวยากด้วย
า โอ้โฮ แล้วเปลือกไม้ก็ทิ่มปาก
อา
อืม
มันกลายเป็น
ความ
โอ้
<laughs> ทิ่มกระพุ้งแก้มอะไรอย่างเงี้ย
juicy หายไป
โอ้ ตาย
อา ตายแล้ว
เออ
คือมันก็หลงหลงเหลือเป็นหลักฐานอยู่บนฟันของมัน
ครับ
อืม
พอผ่าฟันออกมาเนี่ยก็เห็นว่าถ้าโอ้ถ้าเกิดเป็นฟันจากยุค สองสาม ล้านปีก่อนนะมีแร่ธาตุอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยแสดง
อืม ๆ
อ๋อ
ว่าการกินอุดมสมบูรณ์
อืม
อืม
พอมาถึงยุคไอ้หลัก สามแสน สองแสน ปีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จริงๆเริ่มตั้งแต่ หกเจ็ดแสน แล้วเพราะมันเพราะมันไม่ไม่ได้อยู่ดีๆสูญพันธุ์ใช่ไหม
ครับ
มันเหมือนมันค่อยๆ
อืม
ค่อยๆลดค่อย
เสื่อมเสื่อมเสื่อมถอยมาเรื่อย
ๆ ลด อืม
หกเจ็ดแสน ปีไล่มา สามสี่แสน ปีอะไรเงี้ยฟันมันเริ่มแบบดูแย่ขึ้นเรื่อยๆ
อืม
อือ ๆ ๆ
ดูแบบมีรอยสึกแล้วก็มีแร่ธาตุน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อืม
เป็นหลักฐานบ่งบอกว่าเผ่าพันธุ์เนี้ยมันน่าจะเผชิญความเครียดมาเรื่อยๆแต่ที่น่าสนใจของการศึกษาเนี้ยก็คือว่า
อา ๆ ๆ
ครับ
เขาเขาไปเขาพบว่าในยุคใกล้เคียงกันเนี้ยมันมีญาติของมันที่ตัวเล็กกว่าเว้ย
อา
อือฮึ
อา
ก็คืออุลังไอ้บรรพบุรุษของอุรังอุตังที่ยังอยู่ปัจจุบันเนี่ย
อ๋อ
อา
ไอ้พวกเนี้ยไม่สูญพันธุ์
อะฮะ
อา เพราะอะไรพี่?
เพราะตัวเล็กกว่า
เออ
ต้องการอาหารน้อยกว่า
Maybe
นะ
Maybe
คือคือสันนิษฐานของเขาคืออย่างนี้ เขาบอกว่าเนื่องจากมันตัวเล็กกว่า
อืม
มันปีนต้นไม้ได้
อ๋อ
อ้าวแต่ต้นไม้ไม่ค่อยมีแล้ว
อ๋อ
ต้นไม้ไม่ค่อยมีแต่ว่ามันสามารถ
ไม่ใช่เหรอ
มีอาหารจำกัดก็เลยแบบ
ปีน
คือต่อมีน้อยก็คือมันอ่ะเป็นคนที่ปีนได้
ปีน
อืม
มันสามารถปีนขึ้นไปบนยอดแล้วไปเด็ดใบอ่อนกิน
อ๋
อ
อืม
เออ
อ
า
หรือว่ามีความคล่องแคล่วพอที่จะแบบปีนไปจับแมลง
อา ๆ
จับสัตว์เล็กสัตว์น้อย
อ
Flexible กว่า
เอื อ
ม
มันเป็นเป็นผู้ที่มีความยืดหยุ่นในการแบบไปไปสรรหานู่นนี่นั่นมากินมากกว่า
อืม
คุณใจแกนโตตัวใหญ่ไม่ไหวน่ะ
อืม
คุณใจแกนโตแบบ
ปีนโต๊ะต้นปุ๊บต้นหักปอกเลย
ใช่พอแบบว่ามองขึ้นไปเห็นอุลังแบบกินยอดไม้อยู่แบบโอ้ปีนไม่ไหวเลย
เออ กูสูญพันธุ์ก็ได้
อืมนี่คือเสียงมันอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
อืม
ปีนไม่ขึ้นเลยแต่จริงๆมันน่าจะไป
อันนี้ฟัง ฟังเสียงประกอบหน้า
จริงๆมันน่าจะไปเขย่าต้นให้อุรังอุตังตกมาแล้ว
ใช่ ผมคิดเหมือนพี่
อ๋อ
ว่ามันว่าแบบ เนี่ย
ต่อย
ชกเอาเลยใช่ไหม
ต่อย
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 ต่อยเอาเลย
หยาปุ้งแล้วก็แบบ
หรือไม่ก็เป็นแบบ
โอ้โฮแล้วของก็หล่นมา
ระบบมาเฟีย ไอ้ตัวเนี้ยยังไงมันก็ต้อง
เออ
อ๋อ
ลงมาอยู่แล้ว
เออ
บีบ
แล้วก็
ยังไงมันก็ต้องลงมา
คอเอามาสิ
สูบบุหรี่อยู่ข้างต้นไม้ แล้วก็ ดเดินมาก็อาเร่
<chuckles> นั่ง นั่งเงี้ย
อาเร่
ไหนไหนได้ยอดไม้มาเท่าไหร่ละ
<laughs> เออ เออ
อาเร่ อาเร่
เราเนี่ยวันเนี้ย
เอออร่อยไหมล่ะ ยอดไม้อะ
ได้ข่าวว่าวันนี้วันนี้หาได้เยอะนี่
เออ
<chuckles> เออ มันอาจจะทำแบบนั้นจน จนเหลือแค่สปีแบบตัวท้ายๆแล้ว
<laughs>
เออ ก็ได้
เฮ้ยแต่
ครับ
น่าสนใจนะ เพราะว่า เออเขาบอกว่าสิ่งหนึ่งที่ค้นพบอ่ะคือขนาดร่างกายมันอ่ะ มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะ
อ้าว
ยิ่งช่วงใกล้สูญพันธุ์ยิ่งตัวใหญ่ขึ้นอีก
อ้าวทำไมอ่ะ
แสดงว่ามันก็จะมีระบบมาเฟียว่าตัวใหญ่จะอยู่รอดกว่าอะไรเงี้ย
เฮ้ย
ไม่รู้ไม่อันนี้คือ
อ๋อเหรอ
ทฤษฎีนี้เริ่มจริงแล้วนะยาเร่
ใช่ป่ะ
ยาเร่
ยา
<laughs> ยาเรยาเร
ตกลงตอนหลังมันอยู่รอดได้เพราะระบบมาเฟีย
ระบบมาเฟีย <laughs>
คือคุณนักวิจัยอ่ะเขาก็มีการคาดเดาของเขา แต่พี่ก็คาดเดาว่า หรือเป็นเพราะเอ่อมันต้องกินของที่มันต้องใช้พลังพลังในการขบเคี้ยวเยอะอ่ะมันก็เลยยิ่ง
อืม
อา
ตัวร่างใหญ่กรามใหญ่เพื่อให้มันขบเคี้ยวได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
เป็นไปได้ เออเออเออ
อ๋อ
ต้องเอาร่างกายไปดึงไม้ออกมา
เออถอดรากถอดโคน
มันคงเป็นสภาพที่แบบ เราคงสงสารมันอะ
เออ เออ น่าสงสาร
เออ
แต่
กินแต่เปลือกไม้เนี่ยน่าสง
แต่ยิ่งร่างใหญ่ก็ยิ่งต้องใช้พลังงานเยอะอะสิต้องกิ่นเยอะ
ใช
ใช่ก็ยิ่งแย่ขึ้นไปอีกนะ
หรือว่ามันกลายเป็นแบบพวก carnivore อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ
เออ
แบบ omnivore คือตัวใหญ่เพราะว่ากินเพื่อนด้วยกันตัวเล็กๆเนาะ
ถ้าถ้ามันทำแบบนั้นน่ะมันจะไม่สูญพันธุ์ไง
เออ อ๋
อ่า
ถ้ามันปรับเปลี่ยนไปกินไป
อ๋อ
อ
สมมติไปล่าไปล่าเอ่อสมเสร็จกินแทนล่าแพนด้ากินแทนอะไรเงี้ย
ล่าเพื่อน เพื่อนลิง อืม
เออก็ยิ่งสบายเลย
ก็อาจจะยังอยู่ได้
เออ แต่นี่คือมันมันแบบไม่สามารถปรับตัวได้
อืม
กระเพาะไม่ย่อย
อย่างเงี้ย
หรือว่าจริงๆมันถ้า
อา
ถ้างั้นน่าจะเห็นหลักฐานผ่านฟันด้วยป่ะ
เออ
เออ
ใช่ เพราะฉะนั้นเอ่อเนื่องจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นทำนองเนี้ย
ครับ
ทุกวันนี้เราก็เลยไม่มีโอกาสได้เห็นความมหัศจรรย์ของเอฟยักษ์ที่สูงสามเมตรนะฮะ
อืม อืม อืม
เราก็เห็นได้อย่างมากคือไปดูอุรังอุตัง
ครับ
อืม
เออ
ก็ก็ Amazing พอกัน
แล้ว
อืม
แล้วคือในรูปประกอบพี่หมีเนี่ยคือเป็นคุณใจแกนโตเนี่ยยืนกับ
อ่ะฮะ
อืม
ผู้ชายมนุษย์คนหนึ่งเงี้ย
อืม
แล้วคือยืนอยู่ในป่ากล้วยนึกออกปะแล้วเหมือนกับเอามือพิงเสาแล้วก็แบบว่ารูปคู่อะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าถ้าเราเข้าป่าไปแล้วเราเจอคุณใจแกนโตแบบเนี้ย
แกล้งตายนะ
เจอแบบนั่งกันนั่งกันอยู่สี่ห้าคนน่ะ
เออใช่
เออ
เออ
เอ้ยโย bro โย
จั่วไพ่กันอยู่
แล้ว
เออ
จั่วไพ่
เรียกเรียกมาเรียกมาอย่างเงี้ยอ่ะมันจะ
bro
เออ
ไปปะ
แล้ว
โอ้โฮ
<chuckles> แล้วจับแขนด้วยนะแบบว่านาย <chuckles>
อืม
มามามาถ่ายรูปกันมาถ่ายรูปกันไม่ต้องกลัว เข้ามาอีกเข้ามาอีกเข้ามาใกล้อีกเงี้ย
เออ
<chuckles>
ถ้ายังอยู่นี่เราว่ากลัวมากเลย
เออ ก็อันนี้คือเป็น เอ่อ เป็นปริศนาที่ทางนักพวกนักบรรพชีวินเนี่ยเขาพยายามไขกันว่า
ครับ
เอฟตัวใหญ่ขนาดเนี้ย แล้วครั้งหนึ่งเคยมีเยอะมากเลยนะ
อืม
อยู่ดีๆมันหายหายสาบสูญไปได้อย่างไรก็
อืม
อืม
งานวิจัยล่าสุดเนี้ยก็เหมือนมาเติมชิ้นส่วนปริศนาได้ประมาณหนึ่ง
ครับ สนุกครับ สนุก
อ๋อค่ะ
เออ
อันนี้ก็ดีครับ
ถ้ายศจำได้พี่พี่เคยเล่า
อืม
ผมจำไม่ได้แต่ว่า
ได้
<laughs> ดักไว้ก่อนเลย
จะพยายามนึก
ตอน เอ่อ ตอนที่พี่ไปออกรายการยศอะ
อา
ยู ซี อะนะ
ครับ
เอ่อ พี่ พี่ พี่บอกว่าไอ้เจ้าฟอสซิลของไอ้ตัวไจแกนโตเนี่ย
อืม
มันไม่เคยมีใครเจอโครงกระดูกเลยนะ
อะฮะ
แต่สิ่งที่เจอเป็นครั้งแรกอะ คือเขี้ยวข้างหนึ่งของมัน หรือฟันฟันซี่หนึ่งของมัน
อืม
โอ้โฮ
อือ ๆ ๆ
แล้วก็เจอ เจอไปเจออยู่ในร้านขายยาจีนอะบัน
อ๋อ ๆใช่
เหรอ?
ๆ แต่คุ้น ๆแล้ว คุ้น ๆ แล้ว
เออ
อ๋อ
คือแบบใครไม่รู้ไป ไปเข้าไปซื้อของ ไป ไปตามหาของเก่าในร้านขายยาจีนน่ะ ที่ฮ่องกงหรืออะไรจำไม่ได้ แล้วมีเขี้ยวมังกรขายเว้ย
อ๋อ เขาเรียกกันว่าเขี้ยวมังกร
<chuckles> เพราะว่าเขี้ยวมันใหญ่จัด
เออเขี้ยวใหญ่มาก
เออ
คือเขี้ยวกอริลลากลายเป็นเด็กไปเลย
อืม
อะฮะ
แล้วไปเจอเขี้ยวเนี้ย สุดท้ายนักวิชาการมาดู เฮ้ย นี่มันเอฟยักษ์นี่หว่า
อืม
โอ้โฮ
เออ
เฮ้ย เบาะแสได้จากอันนั้นเลยนะเนี่ย
ใช่แล้วตั้งแต่นั้นมาก็เจออีกเป็นหลายๆพันเขี้ยวเลย
ร้านยาจีน ครับ
ไปดูตามถ้ำตามอะไรต่างๆ
อ๋อ
ใน ในจีนตอนใต้เนี่ย ก็จะเจอเขี้ยว
อืมๆ
เอ่อ หรือฟันก็ได้ ไม่ต้องเขี้ยวก็ได้
อืม
ฟันของเจ้าไจแกนโตเนี่ยอยู่เป็นหลักฐานไปหมดเลยแต่ไม่เคยมีใครเจอกระดูกทั้ง
ท
ทั้งตัว
ณตอนนี้ก็ยังใช่ไหม
ทำไมล่ะ
ยัง
จนถึงตอนนี้?
กะโหลกก็ไม่เจอเหรอ?
กะโหลกเจอแต่ชิ้นส่วนขากรรไกรแค่ สามสี่ ชิ้น
แปลกจังเลยเนาะ
อืม
เออ
ลึกลับ
มันถึงได้ลึกลับนี่ไง
มันเหมือนแบบ
ลึกลับ
ครับ
นะ ลึกลับ แล้วก็ไม่รู้ทำไมมัน คือฟันน่ะมันแข็งแรงมากจนมันอยู่มาได้ไงแต่ว่าทำไมอย่างอื่นมันอยู่ไม่รอด
แต่ไอ้เนี่ย ก็ไม่ใช่รูปร่างที่แท้จริงของมันแน่นอน
คืออันนี้เป็นการคาดเดาว่ารูปร่างน่าจะประมาณนี้
เพราะเราไม่เห็นเขี้ยวมันด้วยซ้ำ <chuckles>
อา
เออ เราเห็นแต่ฟันเหยินของเขาตอนนี้
คือตอนนั้น ตอนนั้นพูดกันขำๆกับยศอะว่ามันอาจจะแค่หัวโตก็ได้นะ <laughs> แล้วตัวมันสูง
เนี่ยผมคิดอยู่เหมือนกัน
สูงครึ่งเมตรอย่างเงี้ย
ที่มันสูญพันธุ์ ที่มันสูญพันธุ์เพราะมันเดินไม่ได้ห่วง
<chuckles> หัวหนัก
หรือหรือหัวมันอาจจะปกติแต่เขี้ยวมันฟันมันใหญ่เฉยฟันเหยินออกมาอย่างเงี้ย
เออ
เออ
<laughs>
แต่มันก็อยู่มานานเหมือนกันนะพี่ มันน่าจะมีเหตุผลบางอย่างที่อยู่ได้
เออ
เออ
เออนั่นน่ะสิ
ครับ
แต่ปริศนาคือไม่เคยเจอชิ้นส่วนอื่นเลยไง
เออ ๆ ๆ
ใช่
หรือว่ามันแค่เป็นยุคนั้นมีลิงไม่กี่ตัวที่ฟันเขี้ยวใหญ่น่ะ
พีก
อืม
อืม
สรุปคือเป็นลิงเนี่ย แต่ว่าฟันเขี้ยวค่อนข้างใหญ่
โอ้
ใจแกนโตใจเกเร
อ่ะมาดู มาดูคอมเมนต์กันนะฮะ
น้อนกลายพันธุ์เป็นกล้วยเพื่อรุ่นต่อไป ไม่ใช่
<chuckles>
มันไม่ใช่แบบนั้น
สูญพันธุ์เพราะ Skullcrawler อันนี้ดูหนังเยอะ
ไอ้นั่นมันตัวละครในอะไรนะค
<chuckles>
คิงคอง <chuckles>
องใช่ไหมสเกลไอแลนด์
เดี๋ยวนะ น้องกลายเป็นกล้วยเนี่ยผมงงมาก <chuckles>
<chuckles>
ผมว่านี่คือ
อ๋อน้องวิวัฒนาการกลายเป็นกล้วยเพื่อรุ่นต่อไป
แหกแหกกฎ Natural Selection
เออ
<chuckles> อ๋อ น้องไม่รอด เพราะน้อง
เนาะ
มีคนบอกกดเก้า
ข้าม species เลยใช่ไหม
มีคนบอกกดเก้าเพื่อระลึกความหลังที่พี่แทนเคยไปออก
ข้าม Kingdom
จริงครับ
ยูซี
โอ๊
เป็นตอนที่สนุกมากครับ
ย
แล้วก็มีคนมากินน้องย
อ๋อ
โอ๊
ศ
สวัสดีครับ
อ่ะฮะ
ย
เออ แล้วก็อะไรนะ
อยู่จีนตอนใต้ทำไมพูดไทย เขาไม่ได้พูดไทยครับ <laughs> อันนี้ไปเอามาจากไหนครับเนี่ย
<chuckles>
ไม่ตะกี้นี่ไงตะกี้ที่เราทำ
อืม
อ๋อ <laughs>
เสียงอะ
อ่ะงั้นหมีเอาใหม่พูดจีน
โอ้
ไม่ได้
<chuckles>
ไม่โยไม่โย
<laughs> อันนั้นแปลว่าเพื่อน
เออ
ตอนแรกเดากล้วยสูญพันธุ์ใกล้ใกล้เคียงเฉย
เออ
ปั๊บปั๊บโอ้มี
ลิงแพ้เกสร
<laughs> มีมีคนคอมเมนต์เข้ามาเยอะดีเนาะ
ค่ะ
ปุ่มสมัคร member อยู่ตรงไหน
อุ้ยคนดูสี่ร้อยคนสี่ร้อยสิบเอ็ดคน
เราบอกเราบอกเราไม่รู้จะบอกไงนะฮะ แต่ลองหาคำว่าจอยดูใช่ไหมมันจะ
น่าจะใช่มันคือคำว่า
เวลาดู
น่าจะใช่น่าจะใช่
จอยครับ
เออมันจะมีคำว่าจอยอยู่นะฮะ โอเค มีคนบอกตัวนี้อยู่ใน Hollow Earth
<laughs> ดูหนังเยอะเหมือนกันอันนี้
อ๋อเหรอ
เออฮะโอเคคอมเมนต์เยอะมากนะฮะ
ภาคหน้าเห็นอยู่
ขอบคุณทุกคนที่แชทคุยกันเข้ามา
มีมีมี Super Thanks หกสิบเก้าบาทครับ
Super Thanks ด้วยนะ
อุ้ยขอบคุณมากครับ
ข้างบน
ไปไหนแล้วนะ
นี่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 
เนี่ยสีชมพูเนี่ย
อันนี้นะ
ดีใจจังนานๆที่จะมาทันไลฟ์
อ
คุณ เอ พี ที
เย
า
เอ็กซ์ นะฮะ
้
แหมขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
สวัสดี
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
โอ้โหวันนี้พวกเราได้หมาล่ากันแน่ๆ
ครับ โอ้ยสบาย
โอ้ย